อ่าสวัสดีนะทุกคนนะครับ คลิปนี้รีวิวขายนะครับ อ่าตัวนี้เป็นรอก มือสองนะครับ Shimano curado mgl หนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งนะครับหมุนซ้ายนะครับ อ่าตัวนี้ก็ที่มาที่ไปก็คือเป็นรอกฝากขายนะครับ เอ่อเป็นของสมาชิกที่ติดตามเพจนะนะที่เขาติดตามเพจผมแล้วนะเขาส่งรอกมาให้ผมช่วยขายให้นะครับ อ่าผมก็ยินดีรับไว้นะครับเพราะว่าเห็นราคาก็ เออก็ไม่แพงนะเพราะว่ามันเป็นรุ่นใหม่อยู่ด้วยนะครับก็น่าจะมีคนที่ติดตามเพจผมอยากได้นะครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกล่องก่อนนะอันนี้ สติกเกอร์น่าจะเป็นสติกเกอร์ที่ออกจากร้านนะยี่สิบเก้าวันที่ยี่สิบเก้าเดือนหกเดือนที่แล้วเองนะ ก็คือปลายเดือนที่แล้วอ่ะ แล้วก็มาเดือนนี้ เดือนที่เจ็ด ดูดิก็ ถึงสองอาทิตย์ป่ะไม่น่าจะถึงนะสติกเกอร์ที่ติดติดเอาลอกออกจากร้านนะดูดิ ดูในกล่องก่อน ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับมีถุงพลาสติกอะไรไม่รู้ อ่ะคู่มือไดแกรมนะสองชิ้นนะ น้ำมันนะครับอ๋ออันนี้อันนี้อันนี้เป็นเจ้าของรอกเจ้าของรอกเขาเขียนมานะอ่ะเนี่ยดูนะเดี๋ยวจะปิดเบอร์โทรกับนี่ไว้เนี่ยดูเห็นไหมเขาฝากขาย ห้าพันหนึ่งร้อย นะนี่นะตัวนี้นะ ห้าพันหนึ่งร้อย นะแต่เดี๋ยวผมจะขาย ห้าพันสองร้อย นะค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนะครับ ขอบวกค่าส่งแค่หนึ่งร้อยบาทผมไม่ได้บวกอะไรเพิ่มอะไรเลยนะครับแค่บวกแค่ค่าส่งนะตัวนี้ ห้าพันสองร้อย นะบอกบอกราคาไว้ก่อนเลยนะ ก็ถ้ามารับเองได้เนี่ยผมอยู่สมุทรปราการนะแถว เอ่อโรงเรียนนายเรือนะมารับเองก็ราคานี้นะครับ ห้าพันหนึ่งร้อย นะครับผมจะช่วยขายให้นะครับอยากให้จบทุกการฝากขายนะครับ อ่ะตรงไปตรงมานี่ใบรับประกันนะครับก็ไม่มีแล้ว มี คู่มืออย่างนี้นะอย่างนี้นะน้ำมันนะอย่างนี้นะนี่ อ่ะ ปึ๊บ กล่องจบไปมาดูรอกนะครับโอ้โหรอก ปรับไฟหน่อยเนี่ย รอกใช้น้อยมากเลยนะครับ ออกจากร้านมาจนถึงวันนี้ก็ถึงสองอาทิตย์หรือเปล่าไม่ถึงแล้วมั้งเนาะเนี่ยสภาพดีนะผมหมุนแล้วเช็คดูแล้วก็สภาพดีมากร่องรอยไม่มีเลยนะครับ ขี้ดินขี้ฝุ่นขี้น้ำไม่มีเลยนะครับ เนี่ย รอกสวยอะ อ่ะเนี่ยนะครับ เนี่ย สวย ใช้งานน้อยจริงๆครับน้อยมากๆนะครับเนี่ย ลื่นนุ่มเนียนมันมันเหมือนรอกใหม่เลยอะนะครับ ดูดิ อ่าเนี่ยตัวเนี้ยอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูอีกดีกว่าอ่ะเดี๋ยวผมดูรูป อ่ะเนี่ยครับ รอยไม่มีเลยนะครับรอกสวยนะครับ ดูนะครับ ใหม่ใหม่กว่านี้ก็เบิกใหม่เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาแกะสปูลให้ดู รอกสวยอะ เหมือนใหม่เลย อ่ะตัวนี้แหละครับ ใครสนใจนะครับหมุนซ้ายนะครับรอบหกนะครับ หกจุดสอง นะครับเนี่ย ราคา ห้าพันสองร้อย บาทนะพร้อมส่งนะ นะครับเจ้าของรอกเอา ห้าพันหนึ่ง นะผมคิดร้อยเดียวค่าส่งนะครับช่วยๆกันไปนะครับ อ่าถ้าใครอยากต่อรองราคาผมไม่รู้นะว่าจะลดได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะให้คุยกับเจ้าของแล้วกันถ้าอยากต่อรองราคานะ แต่ คิดว่าถ้าใครซื้อซื้อได้ราคานี้เลยก็พิมพ์จองได้เลยนะครับพิมพ์จองได้เลยนะครับพิมพ์จองก็ได้สิทธิ์เลยนะครับถ้าใครจะต่อรองราคานี่ ก็อาจจะคุยกันช้าอาจจะมีคนจองตัดหน้าก่อนก็ได้นะครับถ้าถ้าเกิดใครจะต่อรองนะครับผมก็ไม่อยากให้ต่อรองนะครับอยากให้จบที่ คนขายเขาฝากมานะครับผมก็อยากให้ได้ราคาที่เขาได้ดั่งใจเขานะครับ นะครับ แต่ต่อรองก็รับต่อรองนะครับรับให้คุยได้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะลดให้หรือเปล่านะ อ่าอันนี้ผมไม่ได้คุยเรื่องราคาต่อรองกันมาด้วยนะครับเขาเขาเอา ห้าพันหนึ่ง นะผมขาย ห้าพันสอง นะครับร้อยเดียวนะครับมารับเองก็ ห้าพันหนึ่ง นะฮะอยู่สมุทรปราการนะครับผมอยู่สมุทรปราการนะครับ รอกสวยหมุนซ้ายนะครับอ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้หนึ่งตัวนะครับใครหาอยู่นะครับ Curado mgl นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับหมุนซ้ายรอบหกนะครับ ของครบ อ่าฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ